นี่วัดในกลางฮะจังหวัด เอ่อเรียกว่าตำบลบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทรงสร้าง สมเด็จพระมารดาเป็นบ้านเกิดของพระมารดานกเอี้ยงนั่นอยู่ที่นี่ ถ้ามาปฏิบัติ เรียกว่าถือศีลปฏิบัติพระกรรมฐานที่นี่ ทั้งทั้งพระพระราชมารดาพระนางนกเอี้ยง กรมพระเทเทพามาตย์ พระนางนกเอี้ยงก็ไปดูว่าอันนี้เป็นตำหนักเก่าแล้วก็วัดนี้เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงสร้าง อำเภอบ้านแหลม ย้อนไปสมัย พระเจ้าเสือเจ้าเสือก็ สมเด็จพระสังฆราชแตงโมเมื่อกี้เราไปวัดวัดใหญ่สุวรรณารามมีตำหนัก ก็พระท่าน ท่านก็อยู่ที่อำเภอบ้านแหลมเนี่ยนะ อืมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับผมครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นพระตำหนักเป็น เรียกว่าศาลาอเนกประสงค์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงสร้างดูลายนะ ดูลายนะสมัยกรุงธนบุรี ลายสวยนี่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างถวายเป็นพุทธบูชาว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิปรารถนาเป็นพุทธเจ้า ตามพระราชปณิธานของพระองค์ก็คือท่าน ท่านทำนุบำรุงพระศาสนาเพื่อจะ ได้บารมีก็เรียกสืบทอดอายุพระศาสนาพระโคดม เพื่อให้ท่านได้บารมีเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลสมเด็จเจ้าตากสินอันนี้เป็นวัดของ วัดในกลางก็คือเขาเรียกว่าวัดที่บ้านแหลมวัดพระราชมารดาของพระพระพระองค์ก็คือพระนางนกเอี้ยงมาถือศีลแล้วก็มา ทรงปฏิบัติธรรมเป็นบ้านเกิดของของพระพระราชมารดาแล้วพระเจ้าตากสินก็ มาสร้างถวายมาทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์อยู่ที่นี่ ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบสามปี สมัยกรุงธนบุรี อันนี้ก็วัดวัดในกลางอันนี้ก็สมเด็จกรมพระเทพามาตย์พระนางนกเอี้ยงพระเดชพระมารดาของพระเจ้าตากสิน เป็นคนบ้านแหลมเกิดที่นี่เพราะว่าว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินน่ะ องค์เป็นคนบ้านแหลมเกิดที่นี่ อันนี้ก็เป็น อะไรเป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน เราก็จะขึ้นไปสักการะบูชาแล้วก็เราก็สักพักเราก็เดินทางไปที่อื่นต่ออืม